ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ได้วัตถุมงคลที่เรียกได้ว่าเป็นขุนแผนของทางจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นขุนแผนเบอร์หนึ่ง นั่นก็คือขุนแผนพราย59 ตนนะฮะของท่านอาจารย์เปล่งบุญยืนนะครับ ถือว่าเป็นพระพายที่แรงนะครับ แล้วก็มีความสวยงามในเรื่องของมวลสารพุทธคุณแล้วก็การออกแบบนะครับผม วัตถุมงคลของท่านนั้นถามว่าปัจจุบันนี้นะครับ แทบจะไม่มีหมุนเวียนให้เห็นในสนามมากนักนะครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะไปทางต่างประเทศซะมากกว่านะครับ เพราะว่าคนต่างประเทศเนี่ยเขาให้ความนิยมนะฮะจึงทำให้ราคาของขุนแผนท่านอาจารย์เปล่งบุญยืนนั้น ก็มีความดีดตัวสูงขึ้นไปด้วยนะครับ แม้ว่าวัตถุมงคลของท่านนั้นจะเพิ่งสร้างในปี 4 กว่าก็ตามนะครับผม เป็นพระเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่าน ถ้าเราได้สัมผัสได้จับมาดมกลิ่นดูแล้วเนี่ย จะมีกลิ่นน้ำมันว่านเนี่ยนะครับ มีความแรงพอสมควรนะครับผมเนี่ยถ้าท่านใดเคยได้สัมผัสขุนแผนสาริกาลิ้นทองหลวงปู่ฤทธิ์ปี 442 นะฮะรุ่นแรก เหมือนกันเลยครับ เนื้อหามวลสารนี่เหมือนกันมาก ไม่ว่าจะเป็นมวลสารหรือกลิ่นพระ แต่ว่าขุนแผนพราย59 ตนอาจารย์เป่งนี่จะแรงกว่าประมาณ 2-3 เท่านะครับผมของกลิ่นของน้ำมัน ดังนั้นเนี่ยก็เล่นให้เป็นว่านนะฮะเป็นว่านแก่ว่าน มีความอิ่มตัวดินร่วนๆนะฮะเป็นว่านถ้าเป็นดินแข็งๆดินแบบเนียนๆไม่ค่อยจะมีมวลสารนั้นให้เราพึงระวังนะฮะว่าเราอาจจะเจอของเก๊นะครับผม ก็นานๆจะเจอทีหนึ่งนะฮะในเรื่องของราคานี่ก็มีหลากหลายราคาไปนะฮะตั้งแต่หลักหมื่นนะจนไปถึงหมื่นกลางนี่ก็ถือว่าได้รับความนิยมพอสมควรนะครับสำหรับขุนแผนท่านอาจารย์เปล่งบุญยืน เป็นพรายแรงพรายดีแห่งอีสานใต้นะครับผม ก็ ถือว่าเป็นสายฆราวาสนะที่ไม่ใช่พระเกจิคณาจารย์ที่ ปลุกเสกพายได้มีความแรงมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับผมนี่ ด้านหลังก็จะเป็นยัน ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นยันหน้าอกแตก นะ เป็นยันพวกเกี่ยวกับมหาเสน่ห์นี่แหละครับถ้าคนเขาเรียนมาก็จะรู้นะฮะ ด้านล่างนี้ก็จะเขียนว่าอจุดแล้วก็เปล่ง ก็คืออาจารย์เปล่งบุญยืนนะครับชื่อท่าน นี่ก็ถือว่าวันนี้ได้มาให้ชมหนึ่งองค์นะฮะเป็น พระดี สายพายที่ ถือว่าน่าสะสมนะฮะแล้วก็ หายากพอสมควรนะฮะในยุคปัจจุบันนี้ สนนราคาในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ยังไม่ตายตัวนะฮะไม่มี อะไรเป็นข้อสรุปมาตรฐานเป็นมาตรฐานอยู่ที่ความพอใจของ ผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะครับผม แต่ว่าเห็นเปลี่ยนมือกันเนี่ยบางช่วงจังหวะเนี่ย เคยเห็น เลี่ยมทององค์หนึ่งนี่ ปล่อยต่างชาติได้ถึง 50,000 ถึง 60,000 70,000 นี่ เคยมีคนปล่อยเช่าบูชาได้นะสำหรับขุนแผนอาจารย์เปล่งบุญยืน แต่ว่า อันนั้นก็เป็นในส่วนของราคาต่างชาติ ถ้าเป็นราคาประเทศไทยแล้วก็อาจจะลดลงมา ครึ่งๆนะฮะที่ปล่อยให้ต่างชาตินะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ให้ชมนะฮะให้พิจารณาหลายๆอย่าง องค์นี้ก็ให้ชมไม่เฉยครับอาจจะแท้ก็ได้อาจจะเก๊ก็ได้อยู่ที่ความชอบนะฮะเพราะว่าพระเครื่องนั้น ไม่มีอะไรเป็นจุดตายตัวนะฮะยิ่งเดี๋ยวพระมีราคาสูงด้วยแล้วก็ นะ ก็ถือว่า ความหนาก็มีนะฮะความหนา มีมวลสาร สีขาวๆแซมนะฮะ ก็ถือว่าวันนี้ได้นำมาให้ชมนะครับก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่างไรก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับผม ถ้าโอกาสหน้ามีพระเครื่องวัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์รุ่นต่างๆก็จะได้นำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ